เอาละสวัสดียามเช้าที่แสนสดใสกับเสียงที่ไม่ค่อยจะอภิรมย์ก็ตามคลิปเลย วันนี้ก็จะมาแก้สกิน 64 กับ 128 ที่ใส่ไม่ได้ มันสามารถใส่สกินได้แค่ 64 กับ 128 เท่านั้น ส่วนขนาดอื่นอย่าฝัน มันใส่ไม่ได้ ยกเว้นจะอัดใส่ไอเทมหรือไม่ก็อัด 3D มันก็เป็นวิธีแก้สำหรับพวกที่อยากใส่สกินความละเอียดสูง อย่างแรกก็พิมพ์เจ้าพวกนี้ลงไปซะ และค้นหาส่วนหน้าตามันก็เป็นประมาณนี้ เอาละนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อไฟล์เอาไฟล์มาอัดนู่นนี่นั่น เอาละมาเริ่มกันเลย
หากเสียงรบกวนมันเยอะก็ขออภัย
รายละเอียดก็คือชื่อของสกินจะเป็นชื่อไฟล์ ส่วนชื่อ skin pack จะเป็นชื่อของตัวละคร แต่ถ้ามี Xbox มันจะเป็นชื่อของ Xbox ส่วนเวอร์ชันก็ตามนั้น เวอร์ชันมันจะเตือนให้แก้ไขแต่ไม่ต้องหรอกมันถูกแล้ว เว็บมันก็แค่บั๊ก แล้วก็กดเลือกไฟล์ หลังจากนั้นเอาภาพของสกินมาใส่ ภาพของสกินก็ประมาณนี้ เละๆบูดๆบีบีและดาวน์โหลด เอาล่ะ ถ้ามันขึ้นอะไรเกี่ยวกับเวอร์ชันสักอย่างไม่ต้องสนใจดาวน์โหลดต่อไป โอเค เราได้ไฟล์มาแล้ว แต่มันยังเปิดใช้งานไม่ได้ เราจะต้องไปแก้ชื่อนามสกุลไฟล์ ใช่แล้วครับ นี่ไงเราได้มาแล้ว ตอนแรกนามสกุลไฟล์มันเป็น ZIP ก็ลบให้มันหายไปซะ แค่นั้นแหละ แต่ถ้าลบผ่านโคมไม่ได้ก็ตามนี้ ลบส่วนจุด ZIP แค่นี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์ได้เลย กดเข้าไป หลังจากนั้นก็ add ไปที่ Minecraft โดยตรง Minecraft เมื่อเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นนู่นนี่นั่น บาบาบาให้กดไปที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกสกิน confirm ไป ได้ละ แค่นี้แหละ ส่วนวิธีเอาสกินออกจากตัวเกม ผมไม่รู้ว่าพวกคุณลงรูปอะไรนะ แต่
โอเค
ไม่มีใครเห็น โอเค เอาละ กดเข้าไปที่ Android Data หาไฟล์ Minecraft แล้วก็กดเข้าไปไฟล์เกม แล้วก็ com.mojang แล้วก็กดไปที่สกินไอ PACKS นั่นแหละ กดเข้าไป โอเค มันจะมีอยู่ 2 ไฟล์ ใช่ มันสามารถกดเข้าไปเลือกดูได้ว่าไหนเป็นสกินที่เราอยากลบ โอเค เดี๋ยวละ ลบเลย โอเค แค่นี้แหละ ง่ายๆ ชิวๆ เออ ใช่ ปัญหาใหญ่ของเราคือ Android